สวัสดีครับ ชาว OKD ท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้เรามาเปิดคลิปด้วยการ unbox โช้ครุ่น Flipz-II กันนะครับ ว่ามีหลาย ๆ ท่านสอบถามกันมาว่า ปรับยังไงอะไรกันยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาชมรายละเอียดกันเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากการนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีสำหรับ Giorno มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น Flipz-II นะครับ for Giorno กันนะครับ ซึ่ง pattern มันเนี่ย Lee Giorno Grand Filano เนี่ยมันใส่ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็การปรับตั้งมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมเปิดกล่องของใหม่เลยนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานนะครับ เหล็กปรับ preload นี่ในนี้ต้องมีนะครับ แล้วก็เป็นเป็นหกเหลี่ยมสำหรับคลายเพื่อปรับ preload สปริงนะครับ อย่างสุดท้ายเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใบรับประกันยังไงก็ช่วยเข้าไปกรอกกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ของ ลูกค้าทุกท่านนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เบื้องต้นส่วนของ Flipz-II มีอะไรบ้างที่มันสามารถปรับได้นะครับ อย่างแรกเลยคือ Rebound Rebound นี่ปรับเพื่ออะไรปรับเพื่อความสมดุลของการทำงานของ damper นะครับว่ามีการยุบคืนตัวเร็วหรือคืนตัวช้าอยู่ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวปรับ spring preload นะครับ ตัวเนี้ยถ้าเราปรับ rebound ซึ่งมันจะต้องปรับสมดุลกับการปรับ rebound นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะโช้คที่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยคือการคืนตัวสมดุลนะครับ ไม่ใช่ว่าปรับเราปรับ rebound ซะหนืดเลย แต่เราไม่ปรับสปริงให้มันช่วยดันให้ขึ้นเร็วขึ้นนะครับอาการที่เป็นอย่างนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น คือจังหวะที่โช้คมันลงเนี่ยพอเวลามันคืนช้าเนี่ยมันลงอีกจังหวะเนี่ยปริมาตรระยะช่วงชักมันเหลือน้อยเนี่ยพอเวลาลงอีกจังหวะหนึ่งมันจะทำให้รู้สึกแข็งนะครับอ่ะก็ เบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับ หลังจากใส่เข้าไปในรถแล้วนะครับ สิ่งที่ควรลองอย่างแรกคือปรับไปทางลบสุด ปรับ rebound นะครับเนี่ยนะครับมันจะมีเห็นอยู่นะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีสัญลักษณ์บวกลบอยู่นะครับ ปรับไปทางลบสุดเพื่อทำให้ rebound มันคืนเร็วขึ้นนะครับ แล้วไปลองวิ่งดูวิ่งดูเนี่ยอ่ะมี trick นิดหนึ่งเมื่อก่อนเราคุ้นเคยกับโช้คอย่างนี้นะครับ หมุนไปทางซ้ายมันจะเป็นหนืดน้อย พอหมุนไปทางขวามันจะเป็นหนืดมากก็คือลบกับบวกนะครับ แต่พอมันเป็น upside down แล้วเนี่ยพอกลับกันเนี่ยปุ๊บเราคิดเลยเฮ้ยมันกลับกันแล้วเว้ยเมื่อก่อนเราเคยหมุนไปทางซ้ายหนืดน้อย เราทีนี้เราก็ต้องหมุนไปทางขวานะครับในการหนืดน้อย นะครับ trick ง่ายๆเลยจำง่ายๆ จะได้ไม่ต้องสับสนพอเวลาเข้าไปอยู่ในรถ เพราะว่าเพราะว่าตัว rebound เนี่ยพอพอเวลาไปอยู่ในรถเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยสัญลักษณ์นะฮะเราจะใช้กับความรู้สึกเอา นะครับ หลังจากวิ่งไปแล้วนะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยโช้คมันกระแทกแรงนะโช้คมันกระแทกแรงแล้วมีการยวบยาบยวบยาบมากเกินไปนะครับ เรามาปรับที่ตัวนี้หมุนไปทางซ้ายนะฮะเพื่อให้ลักษณะความหนืดมันน้อยลง แล้วลองไปลองวิ่งดู ดูซิว่าท้ายเนี่ยมันดิ้นหรือเปล่า เขาเรียกว่ากระดกดึกๆๆนะฮะ พอมันเริ่มนิ่งขึ้นอะไรต่างๆ คำเตือนนิดนึงนะครับ ลมยางหน้าหลังตรงตามมาตรฐานรถนะครับ เพราะบางคนผมสังเกตแล้วเติมลมแข็งเพื่อต้องการให้รถมันยางมันแข็งอ่ะ ก็คือทำให้กินน้ำมันน้อยลง ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดนะครับ ลมยางมาตรฐานเนี่ยครับ มันโอเคที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะเหมาะกับการเซ็ตโชคด้วย เพราะถ้าเกิดลมยางคุณแข็งไปโชคมันแข็ง จะรู้สึกว่ามันแข็งเลยนะครับ วิธีปรับง่ายๆก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดว่ามีการรับน้ำหนักมากขึ้น มีกล่องท้ายอะไรต่างๆ แล้วก็มาปรับสปริงตัวนี้นะครับ ปรับยังไง เอาง่ายๆ ถ้าเราปรับเนี่ย เรา mark ตัวนี้ mark ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกำหนดรอบนะครับ ปรับหยาบ หนึ่ง รอบเท่ากับ หนึ่ง มิล หนึ่ง มิลก็เท่ากับอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโล ต่อการปรับ หนึ่ง ครั้งนะครับ รองรับน้ำหนักได้นะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ